สวัสดีค่ะ ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สอง เรามีนโยบายเพิ่มผลสัมฤทธิ์ NT จึงมีแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมด สิบเอ็ด สเต็ป ดังนี้ค่ะ
สเต็ปที่หนึ่ง ผู้บริหารจะต้องประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เพื่อสร้างความตระหนัก เพื่อสร้างความเข้าใจ และดำเนินการตามแนวทางยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยคะแนนเฉลี่ยจะต้องเพิ่มขึ้น ห้า คะแนน ทุกความชอบที่ใช่เป็นไปได้หากทุกท่านร่วมมือกัน
สเต็ป สอง ครูร่วมกันวิเคราะห์ผล NT ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และแบ่งนักเรียนเป็น สาม กลุ่ม เก่ง ปานกลาง และอ่อน
เพื่อวางแผนในการส่งเสริมความสามารถของนักเรียนตามบริบทของสถานศึกษา
เราเชื่อว่าครูและนักเรียน เราจะพัฒนาไปด้วยกันค่ะ
สเต็ป สาม ครูศึกษา Test Blueprint ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อศึกษาตัวชี้วัด และแนวทางการออกข้อสอบของสพท ทั้งความสามารถด้านภาษาไทย และความสามารถด้านคณิตศาสตร์ ทั้งนี้คุณครูต้องไปหาวิธีการนะคะ ที่จะให้นักเรียนเข้าใจตามตัวชี้วัดทุกตัวค่ะ
สเต็ป สี่ คุณครูจัดทำปฏิทินการดำเนินงานเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาการเรียนรู้และการทดสอบ NT ซึ่งคุณครูจะต้องกำหนดตารางการทำงาน จะได้จัดลำดับการสอบก่อนหลังนะคะ
สเต็ป ห้า ครูจัดเตรียมและนำข้อสอบที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดใน Test Blueprint ให้เพียงพอกับจำนวนนักเรียน พร้อมทั้งกระดาษคำตอบ ดินสอ สอง บี และยางลบ และเราก็จะต้องสร้างความคุ้นเคยกับข้อสอบกระดาษคำตอบและอุปกรณ์ที่จำเป็น
สเต็ป หก ผู้บริหารมีการพบปะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เพื่อสร้างการรับรู้สร้างความตระหนักในการทำข้อสอบ NT ตั้งใจทำข้อสอบนะคะ ไม่เพียงแค่ฝนให้แล้วเสร็จอย่างเดียว
Step เจ็ด ครูนำข้อสอบ NT ย้อนหลัง ที่สอดคล้องกับ Test Blueprint ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปใช้ในการเรียนการสอน โดยการเน้นย้ำซ้ำทวน และสอดแทรกวิธีคิดเหตุผล พร้อมอธิบายให้นักเรียนเข้าใจ และใช้องค์ความรู้ในการเลือกคำตอบถูกต้องที่สุด เชื่อว่าข้อสอบเก่าๆ จะมีประโยชน์มากที่สุด
สเต็ปแปด ผู้บริหารสถานศึกษากำกับติดตามส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทุกกระบวนการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เชื่อว่าความราบรื่นจะเกิดขึ้นได้ถ้าตัวเราอำนวยการ
Step เก้าค่ะ กรณีที่โรงเรียนดำเนินกิจกรรมเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ NT ควรจัดให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ได้รู้สึกผ่อนคลาย ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงก่อนสอบจริง กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
สเต็ปสิบ ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสอง ศึกษานิเทศและผู้มีส่วนร่วมกำกับตรวจสอบติดตามนิเทศและประเมินผลการดำเนินงานและสะท้อนข้อมูลย้อนกลับให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เราจะสะท้อนผลเพื่อพัฒนาต่อไป
สเต็ป สิบเอ็ด ยกย่องเชิดชูเกียรติโรงเรียนที่มีผลการทดสอบบรรลุเป้าหมายสูงขึ้น ห้า คะแนน และคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศที่สำคัญที่สุดเป้าหมายใช่เพียงคะแนนสูงขึ้น แต่นักเรียนเกิดการเรียนรู้บรรลุตามเป้าหมายของหลักสูตร คือเป็นคนดีคนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข